ไปแล้ว ตรงนี้มีลมหน่อยเพื่อนๆลมมันมาจากตรงโน้น จะกินอะไรก็ระวังเน้นความสะอาดสะอาดค่ะ เอาไปไปนอนตรงโน้น พอแล้วมันร้อนมันร้อน มันร้อนลูกมันร้อน มันร้อนมันร้อน ไม่เอามันร้อน ไปแล้ว ตรงนี้มีลมหน่อยเพื่อนๆลมมันมาจากตรงโน้น นั่งเปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่ง เปจำเป็นค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องหรูไม่ไม่ต้องหรูหรา ไปแล้ว ตรงนี้มีลมหน่อยเพื่อนๆลมมันมาจากตรงโน้น เดี๋ยวอาหารไม่ย่อยก็เป็นพิษอีก กินอาหารไม่ย่อยก็ ร่างกายก็แย่อีกเนาะ เพื่อนๆนะขอให้นั่งได้ค่ะ เอาผ้าดางเก่ามามัดเป็นเปยวนค่ะ สวัสดีจ้า เมื่อนี้มานั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์กันเด้อพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ค่ะ เนี่ยจะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์จนาก็ อยากจะกระแสะกระแสะจังเลยไม่เอาลูกไปนอนตรงนู้น ชมวิวจ้าชมวิวจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะนะคะ ค่ะ เนี่ยจะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ไม่มีป่าบัง จากตรงโน้นค่ะลมมาจากตรงโน้นเห็นไหมคะลม ไม่มีป่าบังค่ะเพื่อนๆ ไปนอนตรงโน้นไปลูกไป มานั่งพักผ่อนจ้ะพี่น้องหลังบ้าน สวัสดีเพื่อนๆจ้ารับลมเย็นๆอุ่นนู้น ปีห้าศูนย์ปีห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ชมวิวจ้าชมวิวจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะหาไปกินซะหน่อยหนึ่ง หน้าร้อนนี่กินอะไรก็ระวังเด้อ กินอะไรก็ระวังหุ่นนู้น ปีห้าศูนย์ปีห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ร้อน ร้อนมากเลย ไม่เอาบอกว่าไม่เอามันร้อน ไปไปตรงโน้นไป ไปเร็ว ชมวิวจ้าชมวิวจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ จะกินอะไรก็ระวังเน้นความสะอาดสะอ้านค่ะ หลายปีแล้วหาไปกินซะหน่อยหนึ่ง หน้าร้อนนี่กินอะไรก็ระวังเด้อ กินอะไรก็ระวังเอาไปไปนอนตรงนู้น พอแล้วมันร้อนมันร้อน มันร้อนลูกมันร้อน มันร้อนมันร้อน ไม่เอามันร้อน หลายปีแล้วหลังบ้านนะคะ หลังจากกวาดใบไม้เสร็จหลายวันแล้วก็เลย มานั่งตรงนี้ นั่งเล่นหลังบ้านเด้อเพื่อนๆ นั่งเล่นหลังบ้านเด้อเพื่อนๆนะคะ ค่ะ เนี่ยจะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วแหละ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ห่อนหลายห่อนบ่มีหม่องสิอยู่ ค่ะ มานั่งพักผ่อนโอ้ยรจนา รจนาก็ตามมา เดี๋ยวอาหารไม่ย่อยก็เป็นพิษอีก กินอาหารไม่ย่อยก็ ร่างกายก็แย่อีกเนาะ เพื่อนๆเนาะ อยากจะนั่งอยู่นานๆเหมือนกัน แต่กลัวงานไม่เสร็จค่ะห่อนหลายห่อนบ่มีหม่องสิอยู่ ค่ะ มานั่งพักผ่อนโอ้ยรจนา รจนาก็ตามมา ชมวิวจ้าชมวิวจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อยากจะนั่งอยู่นานๆเหมือนกัน แต่กลัวงานไม่เสร็จค่ะ นั่งเปลค่ะเปลยวน เปลยวนนะคะนั่งเปลค่ะ หลังบ้านนะคะ หลังจากกวาดใบไม้เสร็จหลายวันแล้วก็เลย มานั่งตรงนี้ ไปไปไปนอนตรงนู้น พอแล้วมันร้อนมันร้อน มันร้อนลูกมันร้อน มันร้อนมันร้อน ไม่เอามันร้อนนะคะ ค่ะ เนี่ยจะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ หลายปีแล้ว ไปแล้ว ตรงนี้มีลมหน่อยเพื่อนๆลมมันมาจากตรงโน้น อยากจะนั่งอยู่นานๆเหมือนกัน แต่กลัวงานไม่เสร็จค่ะหุ่นโน้น ปีห้าศูนย์ปีห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ สวัสดีจ้า เมื่อนี้มานั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์กันเด้อพี่น้อง ไม่มีป่าบัง จากตรงโน้นค่ะลมมาจากตรงโน้นเห็นไหมคะลม ไม่มีป่าบังค่ะเพื่อนๆขอให้นั่งได้ค่ะ เอาผ้าดางเก่ามามัดเป็นเปยวนค่ะ นะคะ ค่ะ นี่จะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์ห่อนหลายห่อนบ่มีหม่องสิอยู่ ค่ะ มานั่งพักผ่อนโอ้ยรจนา รจนาก็ตามมา สวัสดีจ้า เมื่อนี้มานั่งพักผ่อนหย่อนอารมณ์กันเด้อพี่น้อง นั่งเปลค่ะเปลยวน เปลยวนนะคะนั่งเปลค่ะ หุ่นนู้น ปีห้าศูนย์ปีห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ไม่มีป่าบัง จากตรงโน้นค่ะลมมาจากตรงโน้นเห็นไหมคะลม ไม่มีป่าบังค่ะเพื่อนๆจะกินอะไรก็ระวังเน้นความสะอาดสะอาดค่ะ หลายปีแล้วนั่งได้พักหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้ว นั่งเปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่ง เปจำเป็นค่ะเพื่อนๆไม่ต้องหรูไม่ไม่ต้องหรูหรา ไปนอนตรงโน้นไปลูกไป มานั่งพักผ่อนจ้ะพี่น้องหลังบ้าน ชมวิวจ้าชมวิวจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ จะกินอะไรก็ระวังเน้นความสะอาดสะอาดค่ะ นั่งได้พักหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องไปทำงานแล้ว จนาก็ อยากจะกระแสะกระแสะจังเลยไม่เอาลูกไปนอนตรงนั้นนะคะ ค่ะ นี่จะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์สวัสดีค่ะ นั่งเปลค่ะเปลยวน เปลยวนนะคะนั่งเปลค่ะอ่านนะคะ ค่ะ เนี่ยจะเป็นครัวค่ะ บ้านก็ปลูกมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีห้าศูนย์จนาก็ อยากจะกระแสะกระแสะจังเลยไม่เอาลูกไปนอนตรงนู้นห่อนหลายห่อนบ่มีหม่องสิอยู่ ค่ะ มานั่งพักผ่อนโอ้ยรจนา รจนาก็ตามมา ห่อนหลายห่อนบ่มีหม่องสิอยู่ ค่ะ มานั่งพักผ่อนโอ้ยรจนา รจนาก็ตามมา